นี
นี่ค่ะ
่
present ความเป็นห้องเรียนของเราถึงความหลังที่แบบมานั่งหลับตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs> เรียนสินั่งเรียน
ได้เป็นตัวแทนเลยได้ไปแข่งฮ่องกง อันนั้นเป็นแบบเคสที่ได้ไปต่างประเทศครั้งแรกเลย ก็คือตอนไปแบบค่ากินอยู่ตั๋วเครื่องบินแบบทาง BBA สนับสนุนให้หมดเลย ถ้าสมมติว่าเราแบบไปในฐานะตัวแทนของหลักสูตร
In-depth ก็จะเป็นการจัดอีเวนต์ค่ะ ให้นักเรียนต่างชาติหรือว่า exchange students dinner ค่ะ ล่องเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยา
เออเป็นครั้งแรกของเราที่แบบเห็นแบบทั้ง process แบบ end to end ของการแบบจับกบไปจนถึงกินกบอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ MsNamwarn Channel แล้ววันนี้เราจะมาพาทัวร์ชมตึกใน BBA จุฬาแล้วก็มาดูไลฟ์สไตล์กับกิจกรรมของเด็ก BBA กันนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง MsNamwarn Channel ชื่อฟิล์มนะครับผมก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับน้ำหวานเลยเรียน BBA จุฬาเหมือนกันครับ
อ่าใช่ วันนี้ฟิล์มพร้อมไหมเดี๋ยวไปย้อนความหลัง
พร้อมมากครับ พร้อมมากนี่ก็คิดถึงคณะมากเหมือนกันรู้สึกว่าไม่ได้เดินทัวร์ไม่ได้ไปห้องเรียนไปอะไรเงี้ยไปรำลึกความหลังกันสักหน่อยก็ดี
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปไปดูกันเลย
ไป
go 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 เข้ามาถึงแล้
นี่มาถึง Black Box นะครับผมเนี่ยเข้าใจเรื่องฮะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า
ว
Black Box
เพราะว่ามันดำมืดจริงๆก็คือตั้งแต่ผนังพื้นหรือแม้กับเบาะเก้าอี้ด้านหลัง
ใช่มันดำมืดทั้งห้องเลยนะครับผมนี่ ใช่ครับผม
แล้วก็นอกจากที่เป็นห้อง orientation แล้วเรายังมีทำอะไรอีกรู้ไหม
ทำอะไรครับน้ำหวาน
ละครไง
อ่าละคร BBA นั่นเองนะครับอ่าซึ่งละคร BBA เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นละครเวทีที่นิสิต
อืม
BBA เนี่ยจะจัดขึ้นทุกปีนะครับผม
ใช่เรียกว่าทำเองตั้งแต่แบบแสดงกำกับคิดบท
ทุกอย่างครับ
แต่งเพลงหรือว่าทำการตลาด
ทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นจรดปลายจริงๆครับ
ใช่ เพราะว่าเหมือนเราจะได้ฝึกทำงานจริงๆด้วยแล้วก็เป็นละครการกุศลด้วย
อืม
เพราะว่าเงินที่ได้ก็ไปบริจาคให้กับกิจกรรมค่ายอาสา
ใช่ครับผม
แต่ว่าในรูปแบบของละคร BBA เนี่ยในปีต่อๆไปก็อาจจะเปลี่ยนไป
อ่าอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้บังคับให้รุ่นน้องหรือว่าอะไรต้องทำต่อนะฮะก็แล้วแต่เขาว่าเขาอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปยังไงก็ได้นะครับผม
ใช่ ใช่ อาจจะปรับเป็นแบบธุรกิจก็ได้ให้มันเข้ากับ
อืม
BBA มากขึ้น
ใช่ครับใช่
ต้องรอติดตาม
อันนี้ต้องรอติดตามนิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็คือสามารถมาจองห้อง Black Box ได้นะครับผมอย่างเอ่อ BBA Camp ที่จะทำ
ใช่
Workshop หรือว่า
ใช
Rural Project อะไรก็ตามเนี่ยก็คือสามารถมาเอ่อจองช่องใจห้องนี้ได้เลย
่ ใช้ห้องนี้ได้
ข้างหลังตรงนี้นะครับผมอ่า
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเก้าอี้ที่ดึงออกมาได้แล้วแบบจะนั่งกันได้เยอะเลยนะคะใช่
น่าจะเกือบร้อย
เกือบร้อยเลยทีเดียว
อ่าครับผมแล้วก็นี่ถ้าเกิดมองตรงพื้นนี่อาจจะดูเป็นพื้นธรรมดา
แต่จริงๆแล้วเป็น
ก็เป็นพื้นธรรมดานั่นแหละครับไม่ใช่
อ๋อ
ข้างล่างเนี่ยคือเรียกได้ว่าเหมือนแบบไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรแต่เหมือนมี mapping นิดนึงอ่าว่าตรงนี้คืออะไร
Mapping คือ
ถ้าเกิดเราขึ้นไปดูข้างบนฮะโอ้โหเราจะเห็นความอลังการของแสงไฟต่างๆนะฮะอ่าคือไฟเนี่ยมันจะรู้ว่าตรงไหนของห้องมันคือตรงไหน
ไฟ อ่า
ถ้าไปดูห้องควบคุมข้างบนเนี่ยเราบอกเฮ้ย้ไฟตรงนี้มาตรงนี้ไฟตรงนี้มาตรงนี้ไฟตรงนี้มาตรงนี้ได้เออ
โอ อ้า วอลังมาก อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยไหม
ได้ครับผม
ไป เดี๋ยวไปดูห้องเรียนต่อกันดีกว่า
อ่าเราไปดูกันว่าเราเรียนกันยังไงครับไป นี
นี่ค่ะ
่
present ความเป็นห้องเรียนของเรา เป็นไงฟิล์ม
โหคิดถึงมาก
คิดถึงความหลังที่แบบมานั่งหลับตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs> เรียนสินั่งเรียนสินั่งเรียนนั่งเรียน
นั่งเรียนมาแบบมาตรงเวลาตั้งใจเรียนตลอดพวกเราจะมีหลายแถว
อืม
สามารถตั้งใจเรียนหน่อยนั่งหน้า ใครที่บอกว่าอาจจะเผลอหลับ <laughs> ไม่มี
<laughs> ไม่มีไม่มีตั้งใจเรียนครับตั้งใจเรียนน้องๆตั้งใจเรียน
ไม่มีเลย ตั้งใจเรียนจะนั่งหน้านั่งหลังนั่งกลางเราแบบโฟกัสได้หมด
เดี๋ยวได้ตามสบายนะฮะ
เป็นเรื่องจริงสุดๆ
นี่คือข้อดีของห้องเรียนแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเราอยู่ข้างหลังเนี่ยเราไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นโปรเจคเตอร์นะฮะเพราะว่ามันเป็นด้วยความที่มันเป็น slope ขึ้นไปอย่างนี้
ใช
อ่าพูดเหมือ่น Brutalist เลยนะฮะเหมือนรีวิวห้องเรียนแต่ถ้าเกิดอ่ะถ้าเกิดมันเป็นห้องปกติอย่างนี้ใช่ปะเราอยู่ข้างหลังเราจะแบบเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่เราจะต้องแบบพยายามหน่อย
อ่าแต่อันนี้คือไอ้หน้าข้างหลังก็ยังอ่านเห็นโปรเจคเตอร์ได้อยู่สบายสบาย
เห็นหมด แล้วก็ มีฟังก์ชันพิเศษ อันนี้คือแอบบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเขามีปลั๊กที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ค่ะ
นี่ ใช่ ใครแบตหมดนี่คือแบบไม่ต้องกลัว
ใช่
น้องคนไหนบอกเอ้ยกลัว present เอ้ยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวน้องก็ไม่กลัว
ใช
เพราะว่า
่
present บ่อยจนหายกลัวไปเองนะฮะ
ใช่ ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ต่อไปเริ่มชิน
ใช่ทุกคนทุกคนเป็นหมดนะครับผมตื่นเต้นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติแต่ว่านั่นแหละอาจารย์เขาก็ไม่ได้อยากให้เราแบบนั่งเรียนเฉยๆเนาะ
ใช
ก็แบบเฮ้ยออก่ มาพูดออกมาอะไรแสดงความคิดเห็นอะไรหน่อย
ถูกต้องเลย นี่ อันนี้คืออะไรเอ่ย เห็นเป็นกรงเลย
นี่ นี่ชื่อเล่นเราชอบเรียกกันก็คือกรงบาสนะฮะกรงบาส่
ใช
เจอที่ไหนกรงบาส
กรงพัด
กรงบาสรู้กัน
เป็นเขาเรียกว่าจุดเขาเรียกว่าอะไรนะแลนด์มาร์คอ๋อจุดนั้นพบเออ
จุดนัดพบเออแลนด์มาร์ค
นั่นแหละ <laughs> กว่าจะรู้ก็เป็นสนามบาสด้านใน
<laughs>
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป
อ่าไปดูกันฮะนี่
กว้างขวางมาก ต้องบอกว่าหวานก็เคยอยู่ชมรมนี้ด้วย ก็จะมาซ้อมบาสกันทุกวันตอนหลังเลิกเรียนตอนเย็นเพราะเราก็มีแข่งด้วย
อ่าใช่ซึ่งชมรมกีฬาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่บาสเกตบอลเนาะ
ใช
อ่ามีเรียกว่าเฟชชี่เกม
่ ใช
น้องๆเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยก็คือจะได้เลือกชมรมเลยมีเยอะมาก
่ ใช่ ถ้าแบบใครเป็นสายออกกำลังกายต้องแบบเข้ามาได้เลย
อืม
จะบอกว่าอีกแลนด์มาร์คสำคัญของเราที่ขาดไม่ได้เลยในตลอดสี่
อืม
ปีนี้คือ จามจุรีสแควร์
จาตุรีสแควร์นะครับผมโอ้โห
บอกว่าใกล้มาก เดินไปอีกนิดนึง ประมาณ ห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากย่านมิตรทา
ซึ่งโดนต้นไม้บังอยู่ตอนนี้นะครับผม
วน์ <laughs> ที่เพิ่งเปิดใหม่เลย ต้องบอกว่าคณะเราแบบใจกลางเมือง
อ่า เออ คือแบบ
สะดวก
สะดวกสบายสุดๆ ลงไปนี่ก็คือใต้จตุรีสแควร์ก็คือมี
ใช่
เอ็ม อาร์ ที
ใช
อ่า น้องๆคนไห่นโดยสารมาด้วยรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือขึ้นมา เอ็ม อาร์ ที
ถึงคณะเลย
เดินทะลุมาถึงคณะเลยนะฮะ สะดวกสบายสุด
จริง กิจกรรมเรายังไม่หมดเท่านั้น
ๆ อืม มีอะไรอีกฮะ
ที่เมื่อกี้เราบอกไปว่ามีค่ายอาสา
อ่า
แล้วก็มี Case Club แล้วก็มี International Department หรือว่าเขาเรียกสั้นๆว่า
โอ้โห
InDep
In depth
สำหรับต้อนรับเด็กแลกเปลี่ยนเลย
เฮ้ย เด็กแลกเปลี่ยนมาเลย
อ่า ซึ่งเดี๋ยวเราไม่ได้มาคุยสองคนละ เราแบบหวานมีชวนเพื่อนมาด้วยอีกสองคน
อืม มีแขกรับเชิญเพิ่มเติมนะครับผม
ใช่ อยากเจอไหมฟิล์ม
อยากละ อยากรู้เป็นใคร
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเขากันดีกว่าจ้า
ไปกันเลยครับ นี่ก็มาอยู่กับเพื่อนและรุ่นน้องของเราแล้ว
ใช
อ่า อย่างไรแนะนำตัวกันสักนิดนึงครับผม
่
ชื่อแซนดี้ค่ะ ก็เป็นศิษย์เก่า BBA เพิ่งจบเลย Major International Business แล้วก็อยู่รุ่น ยี่สิบเอ็ด <laughs> ก็ไปตามหากันดูว่ารุ่น ยี่สิบเอ็ด คือจบมานานแค่ไหนแล้ว
ชื่อฟิล์มค่ะ อยู่ BBA ยี่สิบสาม ก็ตอนนี้อยู่ปี สาม เรียนภาค Finance ค่ะ
กิจกรรมแรกที่อยากจะพูดเนี่ยก็คือเรื่อง Case Club
อ่า
อืม
อ่า อยากรู้ว่า Case Club คืออะไร แล้วก็ได้ทำอะไรในนั้นบ้างดีกว่า
อืม
อ่า
Case Club เป็นกิจกรรมหนึ่งของ BBA เนอะพูดง่ายๆก็คือการแก้ปัญหาทางธุรกิจอย่างหนึ่งสมมุติว่ามีบริษัทหนึ่งเขาแบบเออทำยังไงดีฉันถึงจะขายของได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมาหาคนทำเคสว่าอุ้ยช่วยแก้ปัญหานี้ให้หน่อยแล้วก็หาหาวิธีแก้ปัญหามาให้เขาว่าเออฉันควรจะทำยังไงควรจะเจาะลูกค้ากลุ่มไหนอะไรอย่างนี้ก็คือจะเป็นวิธีแก้ไขปัญหาจะมีการส่งทีมไปแข่งในรายการต่างๆทั้งที่เป็นในทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ส่งไปหลายที่เลยมีตั้งแต่แบบฮ่องกงสิงคโปร์แคนาดาอเมริกายุโรปแบบเยอะมาก
ซึ่งเราต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายไหมฮะ
ไม่ต้องเออนี่คือแบบ
โอ
นี่
ความเลิ้ศเออก็คือ
ก็คือได้แบบไปฟรีเลยอย่างนี้ปะ
ใช่ใช่ก็คือตอนไปแบบค่ากินอยู่ตั๋วเครื่องบินแบบทาง BBA สนับสนุนให้หมดเลยถ้าสมมติว่าเราแบบไปในฐานะตัวแทนของหลักสูตร
เราอยากรู้ว่าอันนี้คือได้รางวัลได้แข่งมา BBA มีส่วนช่วยยังไงกับการที่เราทำได้ตรงนี้บ้างไหม
ก็จากมุมมองของเราเนอะเรารู้สึกว่า BBA สนับสนุนให้เยอะมากก็คือการสนับสนุนในเรื่องของแบบ resource ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆคือหนึ่งอาจารย์ที่มาโค้ชให้ทีมเราเนี่ยทุกครั้งที่ไปต่างประเทศเราไม่ได้ไปกันแค่คนในทีมสี่คนแต่ว่าทุกครั้งจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาไปอาจารย์จากทางคณะเองนี่แหละก็คือเป็นคนที่แบบเก่งในวงการธุรกิจอะไรเงี้ยเขาก็จะมาช่วยให้คอมเมนต์ทุกครั้งอย่างเราเคยไปแข่งเคสสั้นอย่างเงี้ยจบรอบหนึ่งอาจารย์ก็เดินมาหาทีมเลยแล้วก็โอเคครูเห็นแล้วนะซันดี้มี
อืม
feedback อย่างนู้นอย่างนี้รอบพรุ่งนี้ไปปรับใหม่อย่างเงี้ยเออซึ่งมันทำให้เป็นการเรียนรู้ที่เราจำมาถึงทุกวันนี้อืมได้เป็นตัวแทนเลยได้ไปแข่งฮ่องกงอันนั้นเป็นแบบเคสที่ได้ไปต่างประเทศครั้งแรกเลยก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็หลังจากนั้นได้ไปแข่งแล้วก็ได้ถ้วยมาก็มีที่แคนาดาที่ไปมาปีที่แล้วได้ที่หนึ่ง
อืม นี่ นี่
แล้วก็เดี๋ยวนะที่หนึ่งในจากกี่ทีมทั่วโลก
อ่ะสิบสอง ทีมทั่วโลกค่ะ แล้วก็คือตอนนั้นมีทีมจากทั้งแบบแคนาดาจากฮ่องกง เดนมาร์ก สิงคโปร์อะไรอย่างนี้อืม
ทั่วโลกเลยทั่วโลก
ไม่ธรรมดา
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่แบบนอกจากเราจะได้ไปแข่งได้มีโอกาสไปเจอกับคนที่ทำงานในบริษัทที่เป็นเจ้าของเคสจริงๆ เราก็ยังได้มีโอกาสเจอคนหลายๆ คนจากแบบทั่วทุกมุมโลกก็แบบได้แลกเปลี่ยนกันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
กิจกรรมต่อไปของเรานั่นก็คือ In-Depth
ชื่อย่อนะฮะ In Depth
อ่าน้องอาจจะงงว่ามันคืออะไร ชื่อเต็มมันคือ
International Department of Chulalongkorn Business School ค่ะ
เล่านิดนึงแล้วกันว่ากิจกรรมนี้เขาทำอะไรกันบ้าง
ก็สำหรับ InDep ก็จะเป็นการจัดอีเวนต์ค่ะ ให้นักเรียนต่างชาติหรือว่า exchange students ที่มาเข้าคณะของเราในแต่ละ semester ค่ะ
อ่า ซึ่งพิมพ์แบบอยู่ตำแหน่งอะไรใน In-Depth
ก็ตอนนี้เป็น President ของ InDep ค่ะ
อ๋อ
ขิงหน่อยขิงหน่อย
เป็น President ด้วยนะคะ แล้วอยากรู้ว่าปีนึงเนี่ยมีเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเยอะไหม
ต่อเทอมก็จะมีประมาณ แปดสิบ กว่าคนค่ะ จาก
อืม
มากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ
ว้าว
ก็คือที่เราพวกเราเห็นเห็นกันก็คือมานั่งเรียนในห้องด้วยใช่
อ่าใช่ใช่มานั่งเรียนกับพวกเราเลยในบางวิชา
ใช่
ใช่แล้วก็มีทำงานกลุ่มกันบ้างอะไรเงี้ยบางคนก็chit chat แบบว่ามีหนุ่มหล่อๆบ้างไหม
อาจจะต้องเป็นแบบเป็นวิดีโอแยก
อ่ามาถึงว่า In-Depth อะทำอะไรบ้างละกันแต่ละเทอม
ก็ในแต่ละเทอมจะมีการจัดอีเวนต์ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Welcome Dinner Thai Class ซึ่ง Thai Class ก็จะเป็นสอนมวยไทย
อืม
สอนทำส้มตำอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คือพวกเราสอนเองทำจัดเวิร์กช็อปเอง
ใช่ค่ะ เป็นทีมจัด้เองเลยค่ะ
โอ คือแบบน้องพิมพ์มาสอนแบบมวยไทยอย่างงี้ปะ
ก็ก็พาเขาไปเรียนกับครูค่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ได้สอนเอง กำลังแบบ
คิดภาพแบบน้องพิมพ์โหดอยู่
โหดมาก
อ่าโอเคเรามีอะไรอีกคะนอกจากนั้น
แล้วก็นอกจากนั้นก็มีกิจกรรมอื่นๆค่ะ มี cultural trip เป็นทริป สอง วัน หนึ่ง คืนค่ะ พาไปต่าง
อืม
อืม
จังหวัดแล้วก็พาไปดู
อืม
Unseen Thailand ค่ะ แล้วก็มีเป็น
อืม
farewell dinner ค่ะ ล่องเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยา
อื
อืมอยากเป็น
ม
exchange ที่นี่เลยนะคะ
เจนนี่เล่าให้ฟังนิดนึงว่า BBA Rural Project เนี่ยมันคืออะไรแล้วกันนะฮะ
อืม อืมก็พูดง่ายๆก็คือ BBA Rural Project เป็นค่ายอาสาที่ชุมชนชนบทเหมือนกับของมหาลัยหรือว่าของคณะอื่นๆมาก็คือจะมีทั้งหมดสี่โครงด้วยกันก็คือเราจะไปช่วยชุมชนทั้งแง่ของการแบบสร้างสาธารณูปโภคที่เขาต้องการอย่างเช่นห้องสมุดหรือว่าโรงอาหารแล้วก็จะมีเรื่องของการสอนหนังสือน้องแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการสัมพันธ์ชุมชนไปแบบช่วยบริจาคสิ่งของทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนที่ตรงนั้น ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมสำหรับแบบเด็ก BBA จุฬาเลย ก็จะเป็นค่ายเจ็ดวัน แล้วก็จะไปกันปีละหนึ่งครั้งค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปช่วงธันวาระหว่างปิดจากเทอมหนึ่งกำลังจะย้ายไปเทอมสองอะไรอย่างนี้
ก็คือช่วงปลายปี
อ่
ใช
อากาศ
่
า
กำลังหนาวหนาว
อืม
ว้าว
อ่าแล้วแซนดี้ได้ไป rural เนี่ยได้อะไรกลับมาบ้างไหมนอกจากที่เราเป็นคนไปให้เนี่ยเชื่อว่าเราได้อะไรกลับมาแน่นอนแซนดี้ได้อะไรบ้าง
อืมก็อย่างแรกก็แบบมันไม่ต้องหวังอะไรแล้วมันมันเราไม่จำเป็นต้องมีเยอะเพื่อที่เราจะให้คนอื่นก่อนด้วยซ้ำอย่างตอนที่เราไปอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่แม่ที่นู่นคือเขาไม่ได้ร่ำรวยเงินทองอะไรมากมายแต่คือเขาเต็มใจมาช่วยมาเอาอาหารเอาผ้าห่มอะไรทุกอย่างแบบมาช่วยพวกเราเรารู้สึกซึ้งมากๆทั้งที่เราเป็นลูกค่ายไปหาเขาแค่เจ็ดวันแต่คือเขาแบบดูแลเราเหมือนลูกอ่ะอืมก็คือเป็นความรู้สึกเออขอบคุณมากๆที่เราได้มีโอกาสไปเจออย่างนี้แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างที่สองก็คือเหมือนเราได้ไปเห็นอีกโลกหนึ่งมากขึ้นส่วนใหญ่คนที่เรียน BBA เรามาจากครอบครัวที่ต้องพูดว่าแบบพื้นฐานค่อนข้างดีแต่แบบการที่เราได้ไปรู้รอบมันเหมือนเราได้เห็นสังคมอีกแง่มุมหนึ่งเราได้เข้าใจความแตกต่างแล้วก็ความปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมที่แบบมันยังมีอยู่อะไรเงี้ยเออซึ่งเราว่าเป็นประสบการณ์ดีมากๆคนจะไปอื้อหือ
อืม พูดแล้วขนลุกแล้วก็แบบ
ขนลุกเพราะว่าซึ้ง
เหลื่อมล้ำ หนาว ตกพอดี เป็นไงพิมพ์ไม่เคยเข้าใช่ไหมยังไม่ได้เข้าฟังแล้วซื้อเลยไหม
อยากไปอยากไปมากค่ะ
สมัครเลยไหม
ปีนี้สมัครเลย
ไปสมัคร
แล้วพี่แซนดี้มีประสบการณ์พีคๆไหมคะกับโลโล
พีทุกครั้งที่เราไปเนี่ยทุกที่ก็จะมีเหมือนแบบอาหารพื้นถิ่นของเขาใช่ไหมแล้วก็มีปีหนึ่งที่เราไปจังหวัดอีสานก็คือ
อ่า
จังหวัดอีสานจังหวัดอะไรจังหวัด
ไปภาคอีสานไปเออจังหวัดมหาสารคามแล้วก็เหมือนแบบที่โรงเรียนอ่ะก็จะมีบ่อกบ แล้วที่พ่อพ่อแม่แม่ก็แบบเออลูกๆแบบอยากลองกินกบไหมเราก็แบบเอ้ยไม่อยากแบบใจนึงก็แบบ แต่ใจก็แบบเฮ้ยเราต้องเปิดใจเว้ยทุกคนก็เลยโอเคค่ะลองก็คือพ่อแม่ก็คือไปจับกบจากแบบในบ่อแล้วก็เอามาในครัวโรงเรียนแล้วก็บึกตับบึกตับ แล้วก็ทึ่งออกมาเป็นน้องกบทอด คือแบบว่าเออเป็นครั้งแรกของเราที่แบบเห็นแบบทั้ง process แบบ end to end ของการแบบจับกบไปจนถึงกินกบอะไรเงี้ยก็คือแบบ
พีคอยู่
สุดจัด
ให้ทุกคนเนี่ยลองสรุปหน่อยว่าประสบการณ์ความทรงจำสี่ปีในรั้วจุฬาหรือแบบอย่างน้องพิมพ์ที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเนอะฝากให้น้องๆไว้
อ่ะน้องพิมพ์ก่อน
น้องพิมพ์ก่อนแล้วกัน
อืม
โอเคก็เป็นประสบการณ์ที่คุ้มมากเลยค่ะพูดเลยสิ่งหนึ่งที่อยากฝากให้น้องๆละกันก็คือสี่ปีใช้ให้คุ้มเพราะนี่ขนาดอยู่ปีสามก็รู้สึกว่าเหลือเวลาอีกน้อยมากก็อยากจะใช้ให้คุ้มค่ะแล้วก็ทำเต็มที่กับทุกๆอย่าง
อืม
อืม
เหมือนกัน
น้องพูดสวยมากไม่รู้จะพูดอะไรเลย
แสนดีแสนดีแสนดี
เออสำหรับเราเราว่าตักตวงโอกาสที่เราได้มีที่มหาลัยเหมือนกับที่น้องพิมพูดไปเนอะคือที่มหาลัยไม่ได้มีแค่กิจกรรมที่พวกเราพูดกันไปเมื่อกี้นี้แต่คือในจุฬาหรือแบบเราเชื่อว่าในมหาลัยอื่นๆเองก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะเพื่อให้เราได้ค้นหาตัวเองค้นหาสิ่งที่เราชอบได้ไปหาเพื่อนเพิ่มอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากที่เราจบไปแล้วเราไปทำงานคือเราเห็นชัดเลยว่ามันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้สามารถทำให้เราแบบเจอสังคมใหม่ๆได้แบบเยอะเท่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีมากๆเอาตัวเองออกมาแล้วก็ลองทำอะไรที่เราแบบรู้สึกไม่เคยทำมาก่อนอาจจะตอนแรกรู้สึกไม่มั่นใจแต่ว่าเราเชื่อว่าหลังจากจบไปคือทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบโตขึ้นได้เรียนรู้แล้วมันก็เป็นเหมือนทักษะให้แง่คิดที่สำคัญมากๆต่อไปถึงแบบชีวิตการทำงานเลย
อืม ก็สี่ปีที่เรียนที่ BBA จุฬาเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราได้อะไรเยอะมาก คือกลับมามองตัวเองตอนม หก กับตอนนี้คือรู้สึกว่าสี่ปีนี่คือเปลี่ยนคือให้อะไรเยอะมากจนเราแทบจะเปลี่ยนเป็นคนเลยคือรู้สึกเราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจากการทำกิจกรรมจากการเจอคนที่หลากหลายจากการเรียนในห้องเรียนซึ่งแบบอาจารย์แต่ละคนคือแบบเก่งมากจากแบบคนที่แทบจะไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยอะไรเงี้ยตอนตอนนี้ก็คือแบบเออรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรารู้จักโลกธุรกิจเนี้ยมากขึ้นมากๆใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวส่งให้เราไปอยู่ในโลกชีวิตการทำงานได้แบบได้ดีมากๆใช่
อืม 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 เหมือนทุกคนเลย copy and paste จบคลิปเลย บ๊ายบาย ก็อย่างที่บอกเชื่อว่าหลายคนฟังคลิปนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจจากพี่ๆไปแล้วก็น่าจะแบบอยากเข้ามหาลัยมากขึ้นเนอะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ในการอ่านหนังสือสอบละกันเพราะเนาะช่วงนี้ก็อาจจะเตรียมสอบกันอยู่ก็สู้ๆแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในรั้วจุฬาสี่ปี BBA จ้า เผื่อใครที่อยากติดตามว่าการสมัครคะแนนหรือว่าค่าใช้จ่ายเป็นยังไงติดตามได้ที่ไหนคะ
ที่เว็บไซต์ BBA เลยค่ะ บี บี เอ จุด เอ ซี ซี จุด จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
หรือ search Google พิมพ์ไปเลยก็ได้ครับ BBA จุฬาก็
เว็บแรก
แน่นอนว่า อืมยังไงก็เจอครับยังไงก็เจอ
ปรากฏ ของมหาลัยอื่นอ่ะงง
อ้าว พิมพ์ BBA จุฬาใน Google ยังไงก็เจอครับผมง่าย
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตาม subscribe ช่อง Miss Namwarn ด้วยนะคะ
เย้ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบมาให้สัมภาษณ์วันนี้แล้วเดี๋ยวมารอดูว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงใครที่แบบอยากติดตามคลิปค้นหาตัวเองหรือคลิปการเรียนอย่าลืมกด subscribe แล้วฝากแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ๆบ๊ายบาย